หลบก่อนหลบก่อนอุ้ยโอ้โหเกือบโดน อัดแล้วครับ นี่ไงมาดิ อ้าวเข้ามุมนี้เสร็จผมนะเสร็จนะเสร็จนะ เสร็จนะแตกไหมแตกครับ ยิงหลัง ยิงฟรี มาแตก โอ้แม่งแรงมากเลยนะลูกซองตัวเนี้ยนะครับเบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกทีปัญหานี้จะหมดไปครับถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ Ket168 Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิดมีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับเริ่มต้นแค่เดือนละ39 บาทเท่านั้นครับส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับราคา699แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้100 บาทเลยนะครับผมกูว่ารูปมันแปลกๆและนอกจากนี้นะครับทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมายไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ID นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับเช่น RoV Free Fire Valorant PUBG Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ Ket168 Shop โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับปืน Wild Holy Spirit นะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็จะมาลุยกันอยู่ในด่านวิหารฟาโรห์นะครับยังไงก่อนรับชมก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยละกันนะครับเปิดมาผมไม่เป็นมัมมี่นะไปลุยกันนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาไล่ยิงมัมมี่แบบยับๆเลยนะครับไม่เกรงใจมัมมี่หน้าไหนใส่หมดอัดมั้งดิ เฮ้ย มาแตกหนึ่งครับสวยครับว่าไงตัวฟรีมีตัวฟรีตัวหนึ่งเสร็จผมเลยครับโอเคครับเปิดคลิปมาได้2คิวแล้วเว้ยค่อนข้างไวนะครับ เอาข้างล่างยืนฟรีอีกแล้ว <laughs> ทำไมมีแต่มัมมี่ฟรีวะ อัดไปดิเฮ้ยเอามันไม่ฟรี ลบก่อนลบก่อนอุ้ยโอ้โหเกือบโดน อัดแล้วครับ นี่ไงมาดิ อ้าวเข้ามุมอย่างนี้เสร็จผมนะเสร็จนะเสร็จนะ เสร็จนะแตกไหมแตกครับโอ้โหหลังเกิดอีก ทำไมมันนัวจังวะ มาดิ ไม่สนใจผมใส่หมดอะมาวิ่งมาวิ่งมา หนีแล้วจ้าไม่อยู่ละ มันมีตรงนี้มีตัวหนึ่งครับ ผมได้ปะผมได้ปะผมได้อีกอะโอเคครับตอนนี้ยิงไป5ตัวแล้วครับ มาดูกันดีกว่าว่าจบเกมผมจะใส่ไปกี่ตัวนะครับ มา วิ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค โอ้แล้วเพื่อนเราแบบว่าวิ่งกันไม่กลัวมัมมี่เลยครับ <laughs> มันวิ่งใส่กับมัมมี่เลยครับคนไม่กลัวมัมมี่แล้วยุคนี้นะครับบอกเลย โหดจัดห้องนี้มันเถื่อนเถื่อนมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมา ฟาโลว่ายังไง ตายปะตายปะ มาดิมาดิ ทำไมผมยิงมันไม่เข้าเลยวะฟาโลตัวนี้ เหมือนบักกาเดียนเลยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ยิงมันละ โอเคปล่อยมันเลยแล้วกันไปละ เนี่ยบักกาเดียนครับทุกคนยิงไม่เข้านะครับ ข้างบนมีตัวหนึ่ง เฮ้ยเอามีดไปจ้วงมันดิ จ้วงไปแล้วจ้าเอ้ย ไอ้เหี้ยมาดิ เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แตกไปนี่ครับเดี๋ยวไปเก็บกระสุนก่อนครับกระสุนหมดแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่มีกระสุนเล่นละ เก็บแล้ว โอเค ลุยต่อ พร้อมลบพร้อมลบ ตัวดูดเอ้ยปืนยิงไม่ออกเฮ้ยปืนเป็นไรอ่ะ เฮ้ยมันยิงไม่ออกทุกคนชิบหายแล้ว ต้องโยนทิ้งมาเนี่ยลองโยนทิ้งดูโอเค โอเคเอาละครับ ปืนมันบั๊กครับเมื่อกี้ โอเคอัดแม่งเลย ตายตายมึงตายโอ้โหเชื่องพามัมมี่มาเต็มเลย ตามมิด ATB มาครับ หนีแล้ว ไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว โอเคครับ20 วิครับหมดแล้วตอนนี้มัมมี่มั่งมาเต็มเลยครับ แตกไปหนึ่งครับ มาดิครับขอเบิ่มเบิ่มนะ ขอเบิ่มเบิ่มอุ้ย แตกสอง แตกสองแล้วมาดิครับมาดิมาดิ ขอแค่อย่าล่วงก็พอแล้วนะครับ3 วิโอเค รอดไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย รอดเฉยเลย นะครับนึกว่าจะแตกแล้วเมื่อกี้แม่งโดดมาโคตรน่ากลัวเลยเชีย <laughs> ไปเรียนต่อครับ ถือว่าวินแรกที่ผมเปิดมาก็ถือว่าเปิดได้ดีเลยนะครับยิงไปไม่รู้กี่ตัวอย่างนี้นับไม่หมดนะครับ โอเค มา ลุย เพื่อนเป็นไหมเนี่ยไม่มีใครเป็นนะ โอเคตอนนี้ปลอดภัยครับ เอา <laughs> เพื่อนไม่ได้ใส่กันบอมมาแน่เลยนะครับไม่ยิงฆ่าตัวตาย โอเค ไม่เป็นไรนะไปใส่กันบอมมานะ นี่ครับ ผมจะรั่วนะเวลามีคนเล่นบอมแล้วไม่ใส่กันบอมมา <laughs> ยิงโดนตัวเองตายผม ไม่ไหวจริง โอเค ไป วิ่งครับหามัมมี่เลยครับตอนนี้ วิ่งเลยเพื่อนรีบขึ้น เฮ้ยมีป่ะเนี่ยแถวนั้น โอเคครับเฮ้ยตามฟาโรห์ดีไหม ตามมั้งเลยแล้วกันนะครับ ยิงหลังยิงฟรี มาแตก โอ้แม่งแรงมากเลยนะลูกซองตัวเนี้ยนะครับมันแรงแบบ พอๆกับลูกซองหลุมดำเลยมั้งนะครับแต่ลูกซองหลุมดำมันดีกว่าตรงที่กระสุนมันไม่จำกัดนะครับลูกซองตัวนี้กระสุนมันจำกัดไงนะครับแต่เรื่อง damage นี่ผมให้แบบพอๆกันเลยนะครับ แบบไม่เป็นรองกันเลยนะครับ มา แตก เนี่ยครับยิงแบบเม็ดสองเม็ดก็แตกแล้วระยะไกลๆด้วยนะครับไม่ใช่ระยะประชิดเลยนะเมื่อกี้ นี่ครับรอมัมมี่เลย นี่ เห็นปะผมยิงแบบไกลๆเลยนะนี่คือไกลๆเลยนะครับ มันก็ยังยิงโดนนะครับ เฮ้ยตัวล่องหนมา เฮ้ยขึ้นมาแล้วเอาที่ผายแตกกันหมดแล้วครับ ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย ขึ้นหอเลยครับ เอาระเบิดไปแดก มา เดี๋ยว ขึ้นครับ headshot ไปตัวนึงพี่ช่วยหน่อยสวย เฮ้ยมาดิฟาโล เอาบ่เงาบ่อนี่ไงแตกไป ตัวดูดมาแล้วครับ เอ้ย หลบ สวยได้ไม่หนึ่งตัวครับ มาเลยการเดียน กระสุนตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วแหละแต่ยิงได้อยู่นะครับสู้ไปเลย มาแตกไป ยิงมันมากครับลูกซองตัวนี้ครับ เออหลบเพื่อนหลบสวยแตก นั่นแหละครับ มาดีมา เฮ้ยเอามีไปจ้วงมาหน่อยดิ <laughs> เฮ้ยเกือบ โอเคแตกอีก นี่ผมโดดแล้วกันเก็บกระสุนก่อนกระสุนไม่มีเล่นแล้วครับตอนนี้ โอเคฟันไม่หมดฟันไม่หมด มาดิตามมาดิ นี่ครับ16 วิฮะ เมื่อกี้มีตัวดูดเต้นอยู่ตรงข้างบนเดี๋ยวผมไปสะกิดมันหน่อยแล้วกัน ไหนอยู่ไหน เอ้า หายไปไหนแล้ววะ <laughs> ดูคนพิมพ์ในห้อง <laughs> ซึ่งสู้ในสิ่งที่เป็นไม่ได้ นะครับคือมันวิ่งไวกันจริงนะครับคนในยุคนี้คือบางคนไม่มีของวิ่งนี่คือตามไม่ทันแน่นอนนะครับผมบอกเลย ถ้าสร้างห้องโนของวิ่งอ่ะมันจะแบบ คนเขาจะแบบแหกกฎกันปะวะผมก็อยากรู้มากเลยนะถ้าแบบสร้างห้องแบบไม่อยากเล่นของวิ่งเงี้ยโนของวิ่งแม่งไปเลย นะครับแต่ผมว่ามันก็มีคนเล่นอยู่นะพวกมัมมี่คลาสสิกอ่ะนะครับผมเคยสร้างห้องเล่นอยู่มันก็มีคนมาเล่นอยู่อะ ถอดของเล่นอะไรเงี้ยนะครับ แต่นานๆทีจะเจอทีนะห้องนั้นนะ แต่ครับ นี่ฮะ <coughs> มาเพื่อนช่วยกันนะอยู่ข้างบน อยู่กันเรารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายนะฮะ มาช่วยกัน โอเคตอนนี้มันมีโหดนะผมดูจากชื่อแล้ว ยูโนแซนที่เขาวิ่งไวมากเลยนะครับ วิ่งไวมากๆจริง เฮ้ยช่วยยิงก่อน มาดิ มาแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย แตกไปหนึ่ง มา เฮ้ยตามมาแล้วมันตามมาแล้วนี่แหละไอตัวเนี้ยที่วิ่งไวอะนะครับมันตามมาแล้วเว้ย วุ้ย มาดิตามมาดิเอาลูกซองอัดแม่งเลยสู้ลูกซองได้ปะล่ะนะครับ แตกนะแตกนะเอา น่าเจ็บแล้วครับ โอเค โดดก่อนโดดก่อนเดี๋ยวเจ็บแล้วเต้นเพิ่มเลือด <laughs> โอเค ถอยมาตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละครับ อัดแม่งเลย เทียตัวเทียตัวนะ ขอเทียตัวนะ โอเคผมล่วง ชิบหายละผมล่วงผมไม่ได้ใช้ซันซิลอ๋อ เกี่ยวอะไรกันระเบิดไป นี่ครับแต่มัมมี่คือเยอะมากตอนนี้ผมจะหนียังไงก่อน มาตามมาดิกระสุนก็จะหมดแล้วครับตอนนี้ชิบหายละ อัดแม่งเลยขอสักตัวหนึ่งได้ไหมกระสุนหมดแล้วโอเค วิ่งเลยครับตอนนี้โอ้โหโดนหลังดักชิบหาย ใครรอดก็รอดไปเถอะผมไม่รอดอะ โดนดักขนาดนี้นะครับ โอเค ตัว AGB นี่ยังไงกับมันเดียวเนี่ย ตามทันไหม โอเค มาเลยเพื่อน ทันปะเออสวย ไปครับเดี๋ยวรอบนี้เราไปเล่นบักบีกันนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เป็นนะโอเคเลย เฮ้ยแต่ข้างบนนะมีข้างบนนะมีครับมีผ่านเพื่อนรอดปะเนี่ย ไม่รู้รอดไม่รอดไม่รู้แต่ขึ้นก่อนตอนนี้อัดไปเลย ยิงไหม เรียบร้อยแตก เอ๋ แต่แบบของตกเต็มเลยนะครับข้างบน <laughs> ทั้งธนูทั้งอะไรนะครับโอเค เพื่อนเกือบโดน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมันโดดมางี้เลยเหรอ โดดมางี้เลยเหรอพี่มาดิอุ้ย ขวาก็มาแล้วครับอัดเลยครับ นี่ครับ มาดิสองตัวก็ไม่หวั่นหรอก แตกมาสักตัวหนึ่งเออแตกครับ แจ๋ว มีตัวยืนฟรีข้างล่างตัวหนึ่งมาแต่ผมไม่ยิงแล้วกันเดี๋ยววางขี้ก่อนโอเควางขี้ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยตัวนี้ว่าไงตัวนี้ว่าไงครับเอาเปล่าอุ้ยไอ้เชี่ยถึงได้ไงอ่ะ โอ้ยผมประมาทไปตัวนี้นะครับ ไปยืนยิงใกล้ๆมันกด F สวนมาเลยเรียบร้อยเลยกู รอดได้ไงล่ะครับ โอ้โหสี่รูอย่างแรง อ่ะก็ไม่รู้จะตามทันไหมนะครับเดี๋ยวลองตามดู ซึบ ซึบไปเลยไปเลยวิ่งเลย <laughs> แต่ไม่วิ่งไวจริงนะ แต่ผมตามทันผมว่าผมตามทันนะ โอ้โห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  มันสับเป็นมีดหมูนั่นน่ะผมเห็นอยู่นะเมื่อกี้ เออ ผมก็ว่าอยู่มันวิ่งไวแปลกๆมันมีมีดหมู เชี่ย โอเคครับดีครับที่ยังมีคนตบมันได้นะ <laughs> โอ้โห ถ้าเล่นมีดเขียวอ่ะมีดพีชอะผมตามทันอยู่แต่ถ้ามีดหมูนี่ใครจะตามก็ตามเถอะผมไม่ตามคนนึงอะ <laughs> โอเค ตัวอื่นมีตัวเหลือตัวหนึ่งนี่ไงตามมันได้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันวิ่งไวไม่เท่าไหร่ครับมันมี AGB ก็จริงแต่ว่าผมน่าของวิ่งเขาไม่เยอะเท่าไหร่คนนี้ นะครับ ไม่เอา วิ่งวนไปวิ่งวนมาผมว่าเดี๋ยวก็โดน นะครับมัมมี่ห้องนี้โหดนะเดี๋ยวก็โดนดักแล้ว เนี่ยโดนแน่นอนเรียบร้อยแตกครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ